สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นการเฉลยแบบฝึกหัด 2.6 ข้อ 3 และข้อ 4 ทุกข้อย่อยนะครับ แบบฝึกหัดนำมาจากหนังสือเรียนสสวทชั้นม.4 เล่ม 2 นะครับ เป็นเรื่องฟังก์ชัน exponential และฟังก์ชัน logarithm นะครับสำหรับข้อ 1 และข้อ 2 ผมได้เฉลยไว้แล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะครับใครยังไม่ได้ดูก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับ โดยผมจะใส่ลิงก์ไว้ในคำบรรยายใต้วิดีโอนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเริ่มที่ข้อ 3 และข้อ 4 นะครับ ข้อ 3 นะครับจงหาค่าของ x ซึ่งสอดคล้องกับสมการต่อไปนี้นะครับ ก็จะมี 4 สมการนี้ มาดูข้อแรกนะครับ อันนี้ก็คือให้อาจจะให้ทบทวนนิยามพวกฟังก์ชัน expo ฟังก์ชัน log อีกรอบนะครับ ถ้ามันมี log นะ อย่างก่อนหน้านี้ log x ฐาน a เท่ากับ b เนี่ย เราก็จะ ปลด log ก็จะเป็น x เท่ากับ a ยกกำลัง b นะครับ หรือถ้ามันมี a ยกกำลัง x เท่ากับ b อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราใส่ log ก็คือ x จะเท่ากับ log b ฐาน a อย่างนี้นะครับ ดังนั้นพวกนี้ก็คือแค่ทบทวนนิยามก่อนก็ได้นะครับก็คือข้อแรกเนี่ยนะครับ เรามี 3กำลัง x เท่ากับ36 ก็เลยได้ว่า x นะครับ เท่ากับ log 36 ฐาน 3 นะครับ จะค้างไว้แค่นี้ก็ได้นะครับ มันก็ไม่ได้ทำอะไรต่อได้มากมาย แต่ว่าถ้าอยากทำต่ออีกหน่อยก็ยังพอได้นะครับ เช่น เฉยๆนะครับ จริงๆค้างไว้แค่นี้ก็ได้ เช่นถ้าเกิดว่าเรามองว่า มันคือ36เนี่ย มันคือ3กำลัง2คูณ2กำลัง2เนี่ยนะครับ เราก็เลยกระจายออกมาเป็น log 3กำลัง2ฐาน3บวก log 2กำลัง2ฐาน3เนี่ย แล้วพอดึง2มาก็จะเป็น2บวกกับ log 2 log 2ฐาน3นี่ก็ได้นะ มันมีหลายรูปแบบที่เราจะเปลี่ยนรูปมันได้นะ แต่ว่าจริงๆไม่ต้องก็ได้ก็ตอบแค่นี้เลยก็ได้นะครับ ว่าค่าของ x ก็คือ log 36ฐาน3แค่นี้เลยนะครับ ต่อไปข้อ 2 นะครับ 9กำลัง x เท่ากับ3กำลัง 2x อันนี้ 9 มันบังเอิญนะ อันนี้เขาตั้งโจทย์มาอย่างนี้นะ 9 มันคือ3กำลัง2นั่นแหละนะ ดังนั้นเราจะเห็นว่ามันเป็น ตัวที่เป็นจริงสำหรับทุก x ที่เป็นจำนวนจริงนะครับ ดังนั้นพอเขาบอกว่าจงหาค่าของ x ซึ่งสอดคล้องสมการนี้นะครับ เราก็บอกว่า x เป็นจำนวนจริงใดๆก็ได้นะ ข้อนี้ นะ ดังนั้นถ้าอย่างเช่นข้อ1เนี่ย ถ้าถามถึงเซตคำตอบนะ ข้อ 1 เราก็จะตอบว่าเซตคำตอบก็คือ log 36ฐาน3นะ แต่ว่าส่วนข้อนี้ข้อ 2 ถ้าถามถึงเซตคำตอบนะ ก็คือเราก็จะตอบเป็นเซตของจำนวนจริง ทั้งหมดเนี่ยนะครับ หรือว่า ไม่ได้มีวงนะนี่ผมวงเองเดี๋ยวงง เห็นนะอันนี้คือเซตคำตอบในข้อ 2 ก็คือจะตอบเป็น r นะครับ หรือว่าถ้าชอบตอบแบบช่วงก็คือแบบตอบแบบนี้นะครับก็เสร็จข้อ 2 ต่อไปมาดูข้อ 3 นะครับ5ยกกำลัง x เท่ากับ 4 ยกกำลัง x บวก 1 อันนี้ ใส่ล็อกไปเลยแล้วกันนะ เพราะว่าอันนี้มัน เลขฐานก็คนละฐานเนาะ ดังนั้นใส่ล็อกดีกว่านะครับ ดังนั้นจาก 5กำลัง x เท่ากับ 4 ยกกำลัง x บวก 1 เนี่ย ผมใส่ล็อกทั้งสองข้างเป็นแบบนี้ จากนั้นก็เอา x ลงมาก็เป็น x ล็อก 5 นะครับ เท่ากับ x บวก 1 ล็อก 4 แล้วก็พวกล็อก 5 ล็อก 4 ก็คิดเหมือนเป็นจำนวนตามปกติเนี่ย พวก constant พวกค่าคงที่ธรรมดา ตัวเลขธรรมดาธรรมดาเนี่ย ดังนั้นก็คือ เราก็เอา ล็อก 4 คูณกับ x นะครับ แล้วก็บวกล็อก 4 นะ แล้วก็แก้สมการเหมือนเป็นตามปกติเนี่ย ก็คือเอาพวกที่มี x มาอยู่ด้วยกัน มันก็จะเป็น ล็อก 5 คูณ x ลบกับล็อก 4 คูณ x นะครับ เท่ากับล็อก 4 จากนั้นก็ดึง x ออกไปก็จะเป็นล็อก 5 ลบล็อก 4 คูณ x เท่ากับล็อก 4 แล้วก็พอหารก็จะเป็น x เท่ากับล็อก 4 ส่วน ล็อก 5 ลบล็อก 4 แค่นี้นะครับ ก็ อันนี้ก็คือได้คำตอบของข้อ 3 เรียบร้อยแล้ว ถ้าตรงนี้ใครงงนะที่ผมบอกไปว่าเอ๊ะแล้ว นึกยังไงอะไรยังไงก็คือที่ผมบอกไปว่าให้นึกว่าพวกล็อก 5 ล็อก 4 เนี่ยจริงๆมันคือจำนวนจริงตามปกติเนี่ย constant ตามปกติดังนั้น ถ้าเคยแก้สมการเช่น5คูณ x เท่ากับ x บวก1คูณ4ยังไงเนี่ยแก้ยังไงก็แก้อย่างนั้นนั่นแหละนะครับเพียงแต่ว่ามันไม่ใช่ 5 แต่เป็นล็อก 5 แค่นั้นเองเป็นจำนวนจริงคนละตัวแล้วก็ ไม่ใช่ 4 แต่เป็นล็อก 4 ก็คือเป็น constant คนละตัวอะไรเงี้ยนะครับแต่วิธีแก้ก็คือแก้แบบเดียวกันนะอย่างเช่นข้อนี้นะครับถ้าเป็นหน้าตาอย่างเงี้ยทุกคนก็จะเอา 4 คูณเข้าไปเหมือนที่ผมเอาล็อก 4 คูณเข้าไปนะครับหลังจากนั้นก็คือพอมี 4x เงี้ยผมก็จะเอา 4x กับ 5x ไปรวมกันเหมือนตรงเนี้ยนะครับแล้วก็ไอ้4ก็อยู่เฉยๆตรงเนี้ยหลังจากเอา 5 กับ 4x ลบกันเสร็จเนี่ยนะ ถ้า5ลบ4มันได้1ไงแต่อันนี้มันล็อก5ลบล็อก4ก็ค้างไว้อย่างนั้นแหละนะพอลบกันเสร็จก็ย้ายไปหารแค่นั้นเองก็ได้คำตอบที่ต้องการนะครับก็เลยจบ ข้อ 3 ต่อไปนะครับมาดูข้อ 4 ที่ผมไม่พอละเดี๋ยวผมเพิ่มหน้าก่อนนะครับ นี่ข้อ 4 นะครับ เหมือนเดิมนะ take log 2ข้างไปเลยแล้วกันนะครับ ก็จะเป็น log 2 ยกกำลัง 3x บวก 1 เท่ากับ log 3 ยกกำลัง x ลบ 2 แล้วก็เอาเลขชี้กำลังลงมานะครับ เป็น 3x บวก 1 คูณกับ log 2 เท่ากับ x ลบ 2 คูณกับ log 3 แล้วก็พอมี log ก็คือคิดแบบเดิมเนี่ย คิดเหมือนมันเป็นจำนวนจริงตัวเลขอะไรตามปกติไป constant ตามปกติไป ดังนั้นก็นั่งคูณก่อนนะครับ ก็จะเป็น 3 log 2 คูณกับ x บวกกับ log 2 เท่ากับ log 3 คูณกับ x ลบ 2 log 3 อย่างนี้นะ จากนั้นก็เอาพจน์ที่มี x มารวมกันนะครับ มันก็จะเป็น 3 log 2 คูณ x นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็คือ ย้ายอันนี้นะครับ ย้ายตัวนี้มาฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ย้ายไปฝั่งนี้ แต่มันก็จะออกมาเป็นลบ log 3 คูณ x เท่ากับ ลบ2 log 3 ลบ log 2 นี้นะครับ แล้วก็ดึง x ออกไปก็จะเป็น 3 log 2 ลบ log 3 คูณ x เท่ากับ ลบ2 log 3 ลบ log 2 จากนั้นก็ย้ายไปหารนะครับ ย้าย มองนี่เป็น constant ตามปกตินะ ก็ย้ายไปหารตามปกติ มันก็จะเป็น x เท่ากับลบ2 log 3 ลบ log 2 หารด้วย 3 log 2 ลบ log 3 อย่างนี้นะครับ แล้วก็จะค้างไว้แค่นี้ก็ได้ก็จบแล้ว หรือจะดึงลบออกมาหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ทำได้หมด เช่นจัดรูปอีกแบบก็อาจจะเป็นดึงลบออกมาก็จะเป็น 2 log 3 บวก log 2 อย่างพวกบางข้อสอบบางข้อมันก็จะเป็นแบบ เติมคำเราจะเติมอันนี้หรืออันนี้มันก็ได้หรืออันนี้เนี่ยมันก็ได้ทั้งนั้นนะ แต่ว่าถ้าเป็น choice เราก็แค่เปลี่ยนรูปให้มันเหมือนใน choice แค่นั้นเองนะพวก A B C D เช่นถ้าเกิดทำต่ออีกแบบนึงนะ เช่นดึงลบออกมาเราลบไปคูณข้างล่างเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็น2 log 3 บวก log 2 หารด้วย log 3 ลบ3 log 2 นี้นะ ตอบอันไหนก็ได้นะ เท่ากันหมด โอเค ก็จบข้อ 4 นะครับ ซึ่งก็คือจบการเฉลยข้อ 3 แล้ว ต่อไปมาดูข้อ 4 นะครับ ก็มาเริ่มที่ข้อ 1 เดี๋ยวผมลอกโจทย์ก่อนแล้วกันนะ มันเป็น 4x กำลัง 3 e กำลังลบ 3x ลบ 3x กำลัง 4 e กำลังลบ 3x เท่ากับ 0 ก่อนอื่นมี e ยกกำลังลบ 3x ทั้งสองพจน์นะ ผมดึงออกไปได้ มันก็จะเป็น 4x กำลัง 3 ลบ 3x กำลัง 4 คูณกับ e ยกกำลังลบ 3x เท่ากับ 0 จากนั้นก็ ดึง x กำลัง 3 ออกมาได้อีกนะ มันก็จะเป็น x กำลัง 3 แล้วก็มี 4 ลบ 3x นะครับ e กำลังลบ 3x เท่ากับ 0 แล้วก็เราก็นึกถึงที่เราเคยเรียนนะ เวลามันมี a คูณ b เท่ากับ 0 เนี่ย มันก็จะสรุปได้ว่า a เท่ากับ 0 หรือ b เท่ากับ 0 นะครับ ถ้ามี 3 ตัวนะ a b c เท่ากับ 0 ก็คือสรุปเป็น a เท่ากับ 0 หรือ b เท่ากับ 0 หรือ c เท่ากับ 0 อย่างนี้ นั้นตรงนี้ผมก็มองว่ามันมี 3 ตัวนะ ก็คือ ตัวนี้นะครับ x กำลัง 3 แล้วก็ตัวนี้ 4 ลบ 3x แล้วก็ตัวนี้ e กำลังลบ 3x คูณกันเป็น 0 ก็แสดงว่า x กำลัง 3 เป็น 0 หรือ 4 ลบ 3x เป็น 0 หรือ e กำลังลบ 3x เป็น 0 บางอันอาจจะไม่ได้มีคำตอบก็ได้นะ อย่างเช่น x กำลัง 3 เท่ากับ 0 นี่ก็คือได้ x เป็น 0 ตัวเดียวนะครับ อันนี้แก้สมการธรรมดาย้ายข้างไปหารจับหารเนี่ย x ก็จะคือ 4 ส่วน 3 นะครับ ส่วน e กำลังลบ 3x เท่ากับ 0 เราก็รู้ว่ามันไม่มีคำตอบนะครับ ดังนั้นก็คือตรงเนี้ยก็คือไม่มีคำตอบ เซตคำตอบเซตว่าง แล้วก็ไม่ต้องคิดก็ได้นะครับ อย่าลืมว่า y เท่ากับ e กำลัง x หรือว่าพวก y เท่ากับ a กำลัง x เนี่ย เมื่อ a เป็น constant ที่มากกว่า 0 แล้วก็ไม่เท่ากับ 1 เนี่ย กราฟมันก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นรูปนี้นะครับ หรือไม่ก็รูปนี้ มี 2 แบบ แต่มันไม่เท่ากับ 0 อยู่แล้วนะครับ มันเป็นบวกเสมอ ดังนั้นก็คือตรงนี้ไม่มีคำตอบ ก็จะมีคำตอบแค่ 2 อันคือ 0 กับ 4 ส่วน 3 แล้วก็ถ้าถามถึงเส้นคำตอบก็เอามารวมกันอย่างนี้นะครับนะ 0 4 ส่วน 3 ก็เลยได้แบบนี้นะครับ ก็จบข้อ 1 ต่อไปมาดูข้อ 2 นะครับ e กำลัง 2x ลบกับ 3e กำลัง x บวก 2 เท่ากับ 0 นะครับ อันนี้ถ้าใครมองออกจะแยกตัวประกอบเลยก็ได้นะครับ ถ้าใครมองไม่ออกก็เขียนให้มันดูคุ้นเคยให้มันมองออกง่ายขึ้นก็ได้นะครับ เช่นถ้ามองไม่ออกนะครับ ก็คือเราอาจจะให้ a เท่ากับ e ยกกำลัง x ก็ได้นะ ตรงนี้นะครับ เป็นตัว a ดังนั้นเนี่ยจะเห็นว่าพอ a คือ e กำลัง x พอยกกำลัง2เนี่ยมันก็จะเป็นตรงนี้นะ e กำลัง 2x ดังนั้นในสมการเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนตัวแปรเรียบร้อยแล้วนะครับ e ยกกำลัง 2x เนี่ยมันคือ a กำลัง2แล้วก็ e กำลัง x คือ a เนี่ยมันก็จะเป็นหน้าตาที่น่าจะคุ้นเคยกันมากขึ้นนะครับ ก็เป็น a กำลัง2ลบ 3a นะครับ ขอโทษ ลบกัน ลบ 3a บวก 2 เท่ากับ 0 นะครับ แล้วก็พอมันแบบนี้มันก็จะเป็นสมการพหุนามกำลัง2ที่เราเคยแก้กันมาบ่อยๆแล้วนะครับ ดังนั้นก็แยกตัวประกอบไปเลย มันก็จะเป็น a กับ a อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ลบ1ลบ2เราก็ได้ a เป็น 1 หรือ 2 นะครับ 2วงเล็บคูณกันเป็น 0 ก็จับแต่ละวงเล็บเป็น 0 ก็ได้ a เป็น 1 หรือเป็น 2 คราวนี้อย่าเพิ่งไปตอบ 1 หรือ 2 นะ เพราะว่าอันเดิมมันคือมันเป็นสมการในตัวแปร x ดังนั้นเราก็แก้ให้เสร็จก่อนนะ อันนี้มัน a อยู่เลย a คือ e กำลัง x นะครับ ดังนั้นก็ e กำลัง x เท่ากับ 1 หรือ e กำลัง x เท่ากับ 2 ดังนั้นเวลาแก้ออกมานะครับ ก็จะเป็น log 1 กับ log 2 อันนี้คือแก้ตามนิยามเลยนะว่าเวลามี e กำลัง x เท่ากับ1เนี่ยก็จะเป็น x เท่ากับ log 1 ฐาน e นะ แล้วก็ e กำลัง x เท่ากับ2เนี่ยก็จะได้ว่า x เท่ากับ log 2 ฐาน e นะ ก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่ง log 1 ก็คือ 0 นะครับ แล้วก็ log 2 ติดไว้แบบนี้ ก็เลยได้เป็น 0 ลบกับ log 2 แบบนี้นะครับอย่าลืมถ้าอ่านแบบม.ปลายก็อ่าน ln 2 ไปก็ได้นะ แต่ว่าผมอ่านเป็น log ไปเลยแล้วกันนะ ทุก log เนี่ยนะแล้วฐาน e ก็ฐาน e ฐาน 10 ก็ฐาน 10 นะ อ่าน log ให้หมดแล้วกันนะไม่งั้นอ่านสลับไปมานี่ลิ้นพันกันเลยนะ <laughs> เพราะว่าปกติจริงๆถ้าใครตามมาตั้งแต่ต้นเนี่ย พวก log เนี่ย log ในม.ปลายเนี่ยฐาน e เขียนเป็น ln แล้วก็พอ log ฐาน 10 เขียน log แต่ว่าในที่เราใช้กันบ่อยๆจริงๆเนี่ยนะครับ ถ้าเขียน log อย่างนี้คือฐาน e แล้วก็ฐาน 10 เนี่ยมันก็จะเขียนบอกฐานเนี่ยนะครับ เพราะว่าฐาน e มันเป็นตามชื่อแหละ มันเป็นฐานที่ธรรมชาตินะ natural logarithm เนี่ยมันปรากฏในคณิตศาสตร์ที่เราใช้กันบ่อยๆนะก็เลยไม่เหมือนในสัญลักษณ์ม.ปลายนะ ดังนั้นผมขออ่าน log หมดเลยนะครับคนอื่นไม่ต้องงงนะ ถ้าเกิดว่าชอบอ่าน ln ก็อ่าน ln ได้นะตามหลักสูตรนะครับ โอเค มาดูข้อ 3 นะครับ e ยกกำลัง 4x นะครับนี่โจทย์ e กำลัง 4x บวก 4 e ยกกำลัง 2x ลบ 21 เท่ากับ 0 นะ อันนี้ก็เช่นกันนะ ถ้าใครมองออกเนี่ย จะแยกตัวประกอบไปเลยก็ได้นะครับ ส่วนถ้าใครมองไม่ออกก็เหมือนเดิมนะ เราให้ a คือตัวนี้นะครับ และ a กำลัง2ก็จะเป็นตัวนี้เองนะ นี่คือมุกเดิมก่อนนะ a เท่ากับให้ a เท่ากับ e ยกกำลัง 2x พอยกกำลัง2มันก็จะเป็น e ยกกำลัง 4x แล้วก็เอาไอ้พวก e กำลัง 2x e กำลัง 4x ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็น a นะก็จะเป็น a กำลัง2บวก 4a ลบ21เท่ากับ0แล้วก็แยกตัวประกอบไปตามปกตินะครับ มันก็จะเป็น a กับ a นะครับ แล้วก็7 3 21เนาะ แล้วก็บวกแล้วก็ลบอย่างนี้นะ แล้วก็ เช็คคำตอบนิดนึงนะมันก็จะมี a เท่ากับจับแต่ละวงเล็บเป็น0นะครับ a เป็นลบ7กับ3เหมือนเดิมยังไม่เสร็จนะ a คือ e ยกกำลัง 2x นะครับ อย่าลืมว่า e ยกกำลังอะไรก็ตามเป็นบวกเสมอดังนั้นเราไม่เอาลบ7อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ใช้นิยามนะครับก็จะเป็น 2x เท่ากับ log 3นะครับฐาน e แล้วก็ย้ายหารธรรมดานะครับก็จะเป็น x เท่ากับ1ส่วน2 log 3นั่นเองก็จบ การ เฉลยข้อ3นะครับแล้วก็จบการเฉลยแบบฝึกหัด 2.6 ข้อ 3 และข้อ 4 ในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวคลิปถัดไปผมก็จะเฉลยแบบฝึกหัด 2.6 ข้อ 5 กับข้อ 6 ทุกข้อย่อยนะครับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับใครยังไม่ได้กด Subscribe ก็ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สวัสดีครับ